バトルするポケモンを
สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ
選んでね。
อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ OverBoot และในวันนี้นะครับเราก็จะเล่นกับโนไม้ครับ และตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับ ก็คือ random ดีไหม ไม่มั่นใจว่าจะ random นะ งั้นผมขอเลือกบาชาโมแล้วกันนะ ล่าสุดผมเล่นบาชาโมกับโนไม้สู้กับลูคาริโอนะครับ
今回のサポートセットを選んでね。
ผมก็เดาว่าเขาอาจจะเลือกลูคาริโออีกก็ได้ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ งั้นเราจะเลือกเซต support นะครับ เป็นเซตของเอฟี่แล้วก็แบ็กกี้ครับ
オッケー、よろしくね。
มาลุ้นกันครับว่าโนไม้เล่นตัวอะไรครับ เดี๋ยวนี้โนไม้เขาเริ่มเล่นเยอะขึ้นนะ <laughs> โอ้เจอกับกาเบียครับ เราเจอกันหรือยัง บาชาโมยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอกาเบียของโนไม้ ตอนนั้นเป็นแล้วเป็นลิซดอนลิซดอนเจอกับกาเบียสมาครั้งนี้จะเป็นบาชาโมนะครับ เจอกับกาเบียสครับ
緊張しないで、楽しんでいこう。
มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
相手の方がランクは上だけど。
อะไรแซกแท็กเหรอ นี่นะ หมุนเตะเข้าไปครับ อะไรควงเข้ามาก็จับสิครับ นี่ช่องว่าง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา หมุนเตะอีกทีนึง โอ้โห โดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ครับ
まだ遠いな。
ยังไงกาเบียสนี่เคาน์เตอร์สวนกลับไปกันได้เหรอ นี่เตะลงมา เคาน์เตอร์ โอ้โห ดิกขึ้นมาครับ ทะลุตอนหลังเลย เตะลงมากันได้ครับ นี่นะ เตะเข้าไปครับ แล้วก็ Brave Bird ครับ Heat Wave โอ้โห ผมนึกว่าจะติด wall ครับ อะไร อะไร
サポートゲージが溜まったよ。
เมื่อกี้จะหายจำฉีกกับจามที่เข่าครับ แต่โดนตีกลับมาด้วย Dragon Claw ครับ อะไรโค้งอีกแล้วเหรอ นี่นะตีปกติก็เข่าเข้าไป ตื่นขึ้นมา หมุนเตะ โดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ครับ
慎重になった方がいいよ。
กาเบียสครับ โนไม้ครับเขาใช้คิสเลียครับ เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับ เราก็ใช้เอฟี่ครับเพิ่มเลือดครับ ยังไง นี่อะไร อะไรจะ Stone Edge เหรอ อย่าหวังครับไฟที่เข้าไป อ้าว จามที่เข่าก็เสร็จสิครับ
なかったね。
จามที่เข่าของเรานี่คือแบบเคาน์เตอร์ทุกอย่างแตกหมดเลยนะครับ
いい感じで勝てたね。
สมแล้วนะครับที่เป็นตัวละครที่แบบ
次
ชื่นชอบจริงๆ
も同じサポートでいく？
แบบแม่งทะลุหมดเลยครับ ทั้งจามที่เข่าทั้ง Flare Blitz นะครับ
バトルは楽しむこと
นี่โอ้โห จะเตะอยู่แล้วครับ
危ないと思ったらブロック攻撃だよ。
โดนควงข้างบนครับ อ้าวโอ้โห ไม่น่าปล่อยกายครับ โดนควงเข้ามา ยังไง อะไร Stone Edge อะไรจามที่เข่าครับ ต่อไม่ได้ combo เตะเข้าไปครับ โอ้โห โดนจับครับ ไหล่กระแทกครับ ติดบอลครับลดไปอีก30ยังไงยังไง นี่วิ่งมาอย่างนี้ต้องจับอยู่แล้วครับเตะเข้าไปเต็มๆ
リードされているけど、
ขอแปลงครับไม่จ้ากาเบียครับ
勝負はこれからだよ。
ยังไง อะไรจะจับเหรอ นี่นะนี่อะไร ชิบหายครับเขากดทำไม่ตายครับ โอ้โดนเข้าไปเต็มๆครับ เอาเลสสแมชเชอร์ครับ โอ้โหไม่เหลือครับไม่เหลือจริงๆครับ
派手にやられたね。
เลือดแค่นี้ไม่รอดครับ ตอนนี้1เท่าแล้วครับ มา
次で勝負が決まるよ。
เดี๋ยวเราจะใช้แบ็กกี้นะครับ
自分のポケモンを信じ
นี่ Brave Bird เปิดเข้าไปโอ้โห โดนควงครับ ยังไงอะไร Stone Edge อะไรไม่ตีเข้าไปครับแล้วก็ Brave Bird ลุกขึ้นมาพี่หลามลุกขึ้นมาแทงด้วยเข่าครับ โอ้โหโดนสวนกลับมาด้วยตีปกติครับแล้วก็ Dragon Claw ครับยังไงกระโดดจามที่เข่าครับกันได้โอ้โหโดน Dragon Claw โดน Dragon Claw ไปข้างหลังครับ แบ็กกี้พลาดครับไม่น่าเลยนึกว่าเขาจะพุ่งเข้ามาครับแปลงครับเมกาปาชโมครับ ยังไงยังไงเตะลงมาครับตีครับแล้วก็อุ้ยมาเปลี่ยนเฟสในตอนนี้ Base Kick เข้าไป ตื่นขึ้นมาจามที่เข่าเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เข่านี่แบบ สุดยอดจริงๆครับ กาเบียสนี่คือแบบอิ่มกับเข่ามากครับ <laughs> แม่งเอาเข่าชนแก้มนี่แบบแก้มแตกอ่ะ โอ้นี่ผมจามด้วยเข่าจนหน้าเบี้ยวแล้วเนี่ย <laughs> Stone Edge มานี่เจาะแหลกอ่ะ นี่คือผมเอาตัวถนัดไปเล่นนะเนี่ยแล้วโนไมเขาเล่นกาเบียสไม่เป็นอ่ะ
真剣勝負もいいけど、
คือเอาเข้าจริงๆถ้าเกิดโนไมเขาเล่นเป็นเนี่ยบาชาโมผมอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะ
まずは楽しまないとね。
คือจริงๆอย่าไปมองเขาว่าเขาไม่เก่งนะคือเขาก็พยายามเล่นสุดๆแล้วอ่ะ แต่เขาก็สู้ผมได้นะไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้ เพียงแค่เขาอาจจะกดเคาน์เตอร์บ่อยก็ได้ครับ ผมก็เล่นแต่ท่าจ่ออย่างเดียวเลย ค่อนข้างถนัดขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับบาชาโม รู้สึกว่ามันเล่นถนัดมือจริงๆนะ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโอกาสนะครับที่จะเล่นกับแอดมินกลุ่มโปเกมอนนะครับกลุ่มของTHTDS นะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่ผมแปะไว้ตรงใต้ ด้านล่างนี้นะครับก็เป็นกลุ่มโปเกมอนหลักเลยที่ผมอยู่นะครับ ซึ่งผมคือแอดมินคนนี้เขามี
バトル前ってワクワクするよね。
Pokken เหมือนกันนะ แล้วก็เขาก็เล่นกาเบียสเป็นหลักเลย
相手はどんな
ก็ครั้งหน้านะครับอาจจะมาเล่นให้ดู มาเริ่มกันเลยครับในรอบที่ 2ครับดิกเข้ามาเหรอ
ランクの高い相手だね。いつも以上に
อะไรปลาอะไรมาเคาน์เตอร์ครับกันไว้ครับจับครับโอ้โหจับไม่ได้ครับเขาเลือกที่จะตีครับอะไรนี่นะจับที่เข่าเข้าไปแล้วจับเหรอ
このまま押し切っちゃおう。
ผมบ้าจามเข่าไปหน่อยเขาเสียเลือดฟรีเลยตะกี้ไม่แน่เคาน์เตอร์กลับไป อะไรดูเชิงเหรอ Heat Wave เข้าไปครับ
表明なんかするには
นี่แน่เตะลงไปครับชนกัน
まだ遠いな。
โอ้มีแหลกนิดนึง จามที่เข่า
サポートゲージが溜まったよ。
ยังไงยังไงโอ้โหไม่น่าเข่าเข้าไปเลยครับ โดน Stone Edge เข้าไปเต็มๆครับโอ้โห แล้วก็ Dragon Rush ครับกดยากมากๆครับต่อยล่างเข้าไปครับแล้วก็ Blaze Kick เข้าไป3ที Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปแล้วก็ใช้เอฟี่เพิ่มเลือดครับโอ้โห โดนตีปกติครับโดนหางฟาดเข้ามาขอใช้เอฟี่ครับเอ้ยขอใช้เคสเลียครับเพิ่มเลือดครับ <laughs> ยังไงอะไร Stone Edge อะไรนี่เคาน์เตอร์ไปเลยแล้วก็ไปครับเมกาบาชาโมครับ เอาจังหวะนี้ก็เซฟที่ก็พันหลังให้กับศัตรูอย่างนี้นี่ Gatling Flame Kick ปิดสวยงามครับ Rider Kick ไม่เหลือครับ นำไปก่อนครับ 1-0
次のラウンドも楽しんでいこう。さあ、サポート。
คราวนี้ผมจะเลือกแบ็กกี้นะครับพยายามทำ combo กับแบ็กกี้อยู่เหมือนกัน
自分のポケモンを信じて頑張ってね。
ขอปาทรายมาครับ Brave Bird เข้าไปหาโอ้โหโดนทรายวนกลับมาครับโอ้โหแล้วโดน Dragon Claw ซ้ำอีกทีหนึ่ง
気をつけて。
นี่นะ Brave Bird เข้าไปลุกขึ้นมา Heat Wave Heat Wave กันได้เหรอโอ้โหโดนตีปกติครับแล้วตามที่บิ๊กครับ ยังไงยังไงโอ้ยเมื่อกี้กำลัง Blaze Kick เลยครับโดน Blue Flare เข้าไปเต็มๆครับอย่างนี้ โดนลด attack ด้วย
されちゃったけど。
ใช้แบ็กกี้ครับตีสิ ไม่ให้คิดเข้าที่เราโอ้โห กำลังจะ Flare Blitz ครับกำลังง้างอยู่ครับ แล้วก็โดนเตะตรงหัวเลยโอ้โหเต็มๆไม่เป็นไรครับยังมีอีกรอบหนึ่งครับ
次で勝負が決まるよ。
มากันต่อที่รอบ final round ครับ โอ้โห โดนปาเข้ามาครับเต็มๆโอ้โหอีกทีหนึ่งครับ ยังไงนี่ Blaze Kick เข้าไปทำไมกาเบียวิ่งดูเชิงนี้โอ้โหเขารอให้ผมหมุนเตะครับแล้วก็รอจังหวะจับครับฉลาดมากโนไม้ Blaze Kick เข้าไปกันได้แล้วนี่นะจามที่เข่าเตะเข้าไปครับ ลงมาลงมาจับโอ้โหเขาแปรครับเมกากาเบียครับแล้วก็แปรเหมือนกันครับเมกาบาชาโมยังไงยังไง ลั่นแล้วเหรอเอาเลสสแมชเชอร์ลั่นมาแล้ว แล้วก็ นี่นะเตะล่างเข้าไปแล้ว Blaze Kick เข้าไปเบสเตะเข้าไปเตะหลุดดีวะไม่หลุดเหรอ มันต้องหลุดบ้างเดี๋ยว Gatling Flame Kick เข้าไปครับกันได้ครับยังไงเราไม่อยู่แค่นี้หรอกโอ้โหโดนสกัดมาด้วย Dragon Claw ครับ
気をつけてね。
ยังไงนี่นะเคาน์เตอร์สุกเข้าไปลุกขึ้นมาจามที่เข่าเตะเข้าไป จามที่เข่าอีกทีนึงจะ Stone Edge เหรอ อย่าหวังเรียบร้อยครับ เกมนี้ก็เป็นของบาชาโม่ครับ เข่านี่แบบสุดยอดเลยไม่มีอะไรจะสนุกและมันขนาดนี้
おめでとう。さすがだね。
ใครที่ชื่นชอบคู่นี้นะครับระหว่างบาชาโม่แล้วก็กาเบียสนะครับหรือว่าชื่นชอบตัวละคร2ตัวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ
次も頑張ろうね。
แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ